สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนมันนะครับนี่นะครับ สวนมัน ข้างสวนผักของผมนะครับนี่นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูมันนะครับ มารีวิว มันสำปะหลังนะครับ อายุหกเดือนนะครับ เช็คความใหญ่ของหัวนะครับ ว่าหัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับ สำหรับมันหกเดือนนะครับนี่นะครับ โอเคครับ ไปดูเลยครับว่าหัวมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับสำหรับมันหกเดือนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ มันสำปะหลังนะครับ หัวมันสำปะหลัง อายุหกเดือนนะครับ นะครับ นี่ก็คือขวดน้ำสิงนะครับ ขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ขวด น้ำสิงนะครับ น้ำเปล่านะครับ ขนาด ก็ใหญ่นะครับ นี่คือหัวมันนะครับ สูสีกันนะครับ มันแค่หกเดือนเองนะครับ หัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ปกติก็จะ ขุด ประมาณ สิบสองเดือนนะครับ วันนี้ มาขุดนะครับหกเดือนดูนะครับ ว่าจะ ได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นี่เช็คหัวแรกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งไร่นะครับ จะได้ประมาณกี่ตันนะครับ สำหรับมันหกเดือนนะครับ ปลูกช้ากว่าเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกยี่สิบกว่าไร่นะครับ ก็จะถอน สิบสองเดือนนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ จะถอนออกนะครับทำ ระบบน้ำหยดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับแปลงตรงนี้ข้างสวนผักของผมนะครับ นี่ครับ ก็แช่ท่อนมันนะครับ รากดกมากนะครับ แช่ท่อนมันก็สูตร กะปิผงชูรสเอ็มร้อยเนี่ยนะครับนี่ธรรมดาบ้านนะครับหัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับ สำหรับสายพันธุ์นั้นก็ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับขอตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับของ พลวัฒน์ฟาร์มก็ได้นะครับของพลวัฒน์ฟาร์มก็แล้วกันนะครับมันนะครับ ตอนไปขอพันธุ์ มันมาก็ เจ้าของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพันธุ์อะไรนะครับ ครับหัวดกใหญ่และยาวนะครับนี่ครับ ทนน้ำทนแรงนะครับ ไม่เน่านะครับ นี่ครับ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ยังไม่ถึงขวบนะครับ ไม่ถึงขวบปี แค่หกเดือนเท่านั้นเองครับ ปลูกตอน เมษายนนะครับ ปลายเดือนเมษายนครับนี่ อันนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับนี่ ท่านผู้ชมมารีวิวดูนะครับ โอเคครับ ผมจะมารีวิวครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ขุด ไปขายแล้วนะครับ ว่า ตรงนี้หนึ่งไร่นะครับ จะได้ประมาณกี่ตันนะครับ นี่นะครับก็ตัด ต้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิว หัวมันสำปะหลังไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ